สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ขอให้กดยอมรับด้วยพลังงานบวกถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าคลิปนี้มีข้อความ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะว่าคุณกำลังจะสมหวังกับคนที่คุณเฝ้ารอนะคะ คุณกำลังจะสมหวังกับคนที่คุณเฝ้ารอ หรือว่าเฝ้าอธิษฐานในใจเรื่อยมา และในเวลานี้ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วล่ะที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะ คนที่คุณรู้สึกผูกพัน แล้วก็คนที่คุณเฝ้ารอในใจนะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในใจคุณในเวลานี้คุณจะได้สมหวังนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณขอคุณก็ควรที่จะได้รับ แต่พลังงานนะคะผู้อ่านมองดูว่าคนที่คุณเฝ้ารอคือคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุข จะไม่ใช่คนที่เข้ามาทำร้ายจิตใจคุณหรือว่าเคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดยอมรับด้วยพลังงานบวกอย่างที่ผู้อ่านขอร้องในเบื้องต้นได้เลย เพราะอยากให้เกิดขึ้นกับทุกท่านจริงๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอบคำถามคาใจรวมถึงคลิปขออภัยกับคลิปแรนดอมที่เหมือนกับเป็นการดูส่วนตัวแบบนี้ด้วย นะคะ Facebook ข้อความความรักลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ Instagram หินมงคลวัตถุมงคลไปกดติดตามดูรายละเอียดให้ครบถ้วน ถ้าชอบชิ้นไหนพร้อมแล้วติดต่อแอดมินแต่ละชิ้นสัมผัสจับต้องได้และพลังงานดีมากๆนะคะ ค่าเช่าบูชาสัมผัสจับต้องได้ คนอื่นเขาขึ้นแต่เราไม่ขึ้นราคา เพราะว่าเราทำเพื่อ support ครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำเป็นการค้าประชาสัมพันธ์ให้สั้นๆสักนิดหนึ่งนะคะ ใครรอคอยหิน Twin Flame นะคะ มาถึงแล้วไปอ่านรายละเอียดใน Instagram นะคะ ทั้งชื่อหินรายละเอียดและราคาอ่านให้เรียบร้อยก็ติดต่อแอดมินหิน Twin Flame นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือหิน Soulmate มาคู่กันนะคะ หิน Twin Flame อันนี้หิน Soulmate มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ให้ไปคลิกนะคะ ติดตามที่ Instagram อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนให้มั่นใจนะคะ อันนี้ก็คืออันดับหนึ่งด้วยราคาเช่าบูชาด้วยนะคะ 2 ชิ้นนี้ราคาเบาเนื่องจากว่าจะเป็นหิน 6 มิล ผู้อ่านก็จะพยายามคัดสรรนะคะ หลายๆมิลไว้เพื่อหลายๆท่านนะคะ สะดวกใจในค่าเช่าบูชาไหนก็สามารถจับต้องได้ Twin Flame Soulmate มาแล้วนะคะ ไปอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนที่ Instagram แล้วก็ค่อยติดต่อแอดมินนะจ๊ะลำดับสุดท้ายอันนี้ไม่เคยได้เอาออกมาโชว์เลยนะ เพราะว่าจะหมดก่อนทุกทีนะคะ ก็คือหินแห่งศรัทธานะคะ หินแห่งศรัทธา Blue Aura Angel นะคะ ช่วยให้ทุกอย่างในชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ อุปสรรคใดๆก็จะเบาบางลง ด้วยพลังศรัทธาความมุ่งมั่นที่คุณเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน การเงิน ความรักนะคะ มันจะเบา มันจะเร็วขึ้น มันจะสบายขึ้นนะคะ มันจะโปร่งมากยิ่งขึ้น เคลียร์พลังงานลบ แล้วก็อันนี้จะเคลียร์เรื่องคลื่นทางมือถือ คลื่นรบกวนต่างๆด้วย อันนี้ดีมากๆนะคะ ส่วนมากเนี่ย คนที่เล่นหินหรือว่าชอบหินก็มักจะใส่ไล่ระดับกันแบบนี้นะคะ ก็คือ 4 มิลนะคะ 6 มิลนะ 7 มิล 8 มิลนะคะ เป็นความหลงใหลความชื่นชอบผู้อ่านเองก็ใส่นะคะ อยู่บ้านก็จัดเต็มนะอยู่ แต่ว่าเวลาออกไปทำงานผู้อ่านก็จะเรียกว่าเลือกหินมาชิ้นหนึ่งใส่คู่กับนาฬิกานะคะ ใส่คู่กับด้ายแดง ด้ายมงคลอะไรแบบนี้นะ สไตล์ western นะอ่ะ ครบถ้วนกระบวนความแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ ติดต่อแอดมินไลน์แอดก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ ชัดเจนครบถ้วนแล้วเนาะลงพลังงานรวมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าลงส่วนตัวให้ตามชื่อนามสกุลอีกรอบหนึ่ง ถ้าใครไม่ได้แจ้ง ไม่ต้องกลัวผู้อ่านลงให้ถึงเจ้าของหินนะ ไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า อยากอ่านการ์ด ให้ฟังแล้วนะคะ พลังงานเรามาคู่กันแบบนี้ก่อนนะคะ เอาล่ะ คุณจะได้สมหวังกับคนที่คุณเฝ้ารอ เพราะว่าคนที่คุณเฝ้ารอคือรักแท้ Energy พลังงานบวกสุดๆ คนที่คุณเฝ้ารอคือรักแท้ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครในใจนะ ที่คุณเฝ้าอธิษฐานเฝ้ารอ Energy ออกมาบอกว่ามันมีเกณฑ์การจะกลับมาหรือว่ามีเกณฑ์การจะได้ เข้ามาในชีวิตเจอกันเพื่อที่จะสานต่อภารกิจความรักที่คุณทั้งคู่นะคะ ต้องการร่วมกันนะ พลังงานนี้เป็นได้ทั้งพลังงานใหม่ๆ แล้วก็พลังงานคนที่คุณอยากจะเจอ อยากที่จะให้กลับมาสานสัมพันธ์ ซึ่งผู้อ่านบอกแล้วนะว่าเป็นคนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข เป็นคนที่จะเข้ามาเป็นทีมเวิร์ค เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นจริงมากที่สุดในเร็ววันนะคะ จะไม่ใช่คนที่คอยทำร้ายนะคะ ทำลายจิตใจคุณนะคะ และการมาหนนี้จะเข้ามาในลักษณะผูกมัดใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์การจะได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานกันนะสำหรับใครก็ตามที่กำลังเรียกได้ว่ามีปัญหากับคู่ชีวิต เรื่องการหย่าร้างอาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะจะมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจ แต่ถ้าเขาคนนั้นเนี่ยไปมีคนอื่นแล้วนะคะ มีชู้อะไรก็ตามนะคะ เขาจะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำกับคุณนะคะ ดังนั้นคุณก็เตรียม move on ได้เลย เขาอาจจะกลับมาขอโทษ แต่ว่าจะไม่ได้กลับมาครองคู่ คนที่คุณจะได้ครองคู่ energy ออกมาแล้วนะว่าเป็น new karma relationship แต่ถ้าใครมีคนในใจที่ รักเหลือเกินหรือชอบเหลือเกินนะเพิ่งเจออยากสานสัมพันธ์เนี่ยคนคนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอด้วย Energy เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลนะคะคนที่อยู่ไกลกันต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะEnergy ออกมาบอกว่าคนนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นสู่ สิ่งใหม่ๆนะคะ Good Karma ดังนั้นหมดสิ้นเรื่องที่มักจะได้ยินภาษาที่ว่ากรรมเวรคู่กรรมคู่เวรอะไรตรงนี้จะไม่มีเกิดขึ้นนะคะเพราะคนที่คุณเฝ้ารอเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วเป็นรักแท้นะคะที่เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะจะมาสร้างความเชื่อความศรัทธาให้แก่กันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีความเชื่อในตัวเขา เขาก็จะมีความเชื่อและวางใจในตัวคุณนะคะใจสองใจเนี่ยพันผูกแล้วก็ได้เรียนรู้กันจนกระทั่งเป็นรักแท้ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาเช็คเรื่องระยะเวลากันหน่อยเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยนะคะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเด็กๆคนในครอบครัวคนอายุน้อยจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้วก็อาจจะเป็นผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ Energy ออกมาบอกว่า you deserve love นะคุณคู่ควรกับความรักครั้งนี้ที่ดีคุณคู่ควรเพราะว่าจริงๆคุณก็ลงทุนลงแรงไปเยอะหรือว่าคุณอาจจะใช้เวลารอคอยเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะนานมากในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ก็จะได้เจอนะคะคนที่ไม่ได้มีคนในใจคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่รักแท้ที่คุณน่ะเฝ้ารอไม่ว่าคุณจะรอใครคุณจะสมหวังแต่หลักๆใจความสำคัญคือเขาหรือเธอคนนี้จะต้องเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขจริงๆนะเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขนะไม่ได้มาทำให้คุณต้องเสียใจหรือมาพรากเอาความสุขในชีวิตคุณไปนะคะจะไม่ใช่แบบนั้นมีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางการเจอเกิดขึ้นหรือเขามีเกณฑ์การวางแผนที่จะได้มีโอกาสเดินทางมาในสถานที่ที่คุณและเขาอยู่นะคะเป็นเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะมีลางสังหรณ์มีลางบอกเหตุให้เขาได้เดินทางมาเจอคุณนะคะให้เปิดโอกาสให้โชคชะตาเนี่ยนำพาให้คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy เรื่องระยะเวลาแล้วก็ดูซิว่าพลังงานของเขาคนนี้เขาหรือเธอคนนี้จะตรงกับที่ใจคุณคิดไว้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระยะเวลาแล้วก็พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ว่าจะตรงกับที่ใจคุณคิดเอาไว้หรือไม่นะคะ ดูซิเป็นยังไงบ้างคนนี้นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนะ ขอดูพลังงานคนที่คุณเฝ้ารอนะคะ แล้วก็ระยะเวลาด้วย ระยะเวลาหมายเลข 6 นะคะ อาจจะนับจากนี้ 6 วัน หรือว่า 6 สัปดาห์ขึ้นไป บวกลบนะคะ หรือเกี่ยวเนื่องกับเดือน 6 พักนี้หมายเลข 6 มาแรงอยู่ ก่อนและหลังเดือน 6 แล้วแต่ว่าคุณพบเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาไหน เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ พักนี้ราศีสิงห์ก็ top form นะออกมาบ่อยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่บุคลิกหน้าตาสง่างามมากนะ เป็นคนที่เรียกได้ว่า เขาเคยเป็นคนที่รักอิสระมาก่อน แต่พอที่เวลาได้มาเจอคุณ เขาก็พร้อมที่จะใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตนี่อยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ เป็นคนที่มากพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติแล้วล่ะ Energy ของ Strength คือมันมีความมั่นคงในทุกด้าน ทั้งชีวิตหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงสุขภาพเขาก็แข็งแรงซะด้วยสินะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่เรียกได้ว่า รักเดียวใจเดียวนะ Energy ราศีสิงห์ถ้าลองได้เจอคนที่เขารักเนี่ย บอกเลยว่ารักหมดใจแล้วก็พลังงานของความทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะค่อนข้างที่จะมีเยอะ แต่นี้ Energy Infinity อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้คุณอาจจะได้เคยเจอเขาแล้ว ครั้งหนึ่งสองครั้งอาจจะเคยออกเดทรู้สึกดี แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์เนื่องจากตอนนั้นไม่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ หรืออาจจะด้วยความไม่เข้าใจการสื่อสารภาษา หรือว่าเวลาที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา เอ๊ะเหมือนเคยเจอกันมาก่อนที่ไหนนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีแล้วก็ชอบคุณมากๆ คุณเองก็ชอบเขามากๆอ่ะ จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ส่วนถ้าใครไม่มีเนี่ยคนคนนี้เป็น new energy แต่พอเวลาเจอคุณรู้สึก เอ๊ะทำไมรู้สึก ไว้ใจเขานะ ผูกพัน แล้วก็ ทำไมคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกัน มีแรงดึงดูดถึงกันอยู่เสมอ คุณคิดถึงเขา เขาก็ส่งข้อความมาหรือโทรมาหรือมาหาแบบนี้นะคะ หรือว่าสถานที่ที่นัดเจอก็เป็นสถานที่ที่ฉันอยากไปอยู่นี่ อะไรประมาณนี้นะคะ แหมดีทีเดียวนะ Energy ของการวางแผนขึ้นอีกแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า คนที่คุณรอคอยเนี่ยคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้นะ อาจจะรอการออกเดท การเจอการสานสัมพันธ์ ถามว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีไหมพลังงานนี้ออกมาบอกว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จะ work on relationship คือทั้งคู่จะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ จนกระทั่งถึงขั้นจดทะเบียนสมรสหลาย ๆ ท่านอาจจะมีการรอเรื่องเอกสารบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ เอกสารในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะ เอกสารการเดินทางการเยี่ยมเยียน แต่ผู้อ่านมองดู การเดินทางน้อยไปนิด มันเหมือนเป็นเอกสารในเรื่องของครอบครัวมากกว่านะคะ คุณและเขาไม่คุณก็เขาอาจจะผ่านการหย่าร้างมาก่อนอาจจะมีภาระเรื่องเงินทองที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลหรือว่าภาระเรื่องบุตรนะคะภาระเรื่องบุตรเรื่องเด็กเรื่องคนอายุน้อยก็อาจจะมีส่วนที่เขาคนนี้ได้มีโอกาสเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือว่าคุณรอคอยความช่วยเหลือจากเขาคนนี้นะคะจากคนที่คุณรอคอยคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยคุณก็หวังว่าอยากจะให้เขาเข้ามาดูแลคุณด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเข้ามาเฉยๆนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่คนที่เขารักกันจริงๆแล้วไม่ต้องขอนะมันก็จะต้องให้กันอยู่แล้วทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ Wheel of Fortune โชคชะตาคุณเปลี่ยนผัน Wheel of Fortune มีกฎอยู่ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโชคชะตาคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเท่านั้นก็จะแตกต่างจาก The World ที่จะสลับกันเป็นกงล้อชีวิตนะรอบนี้ดีรอบหน้าก็อาจจะต้องเจอ สถานการณ์ท้าทายนะคะแต่ The Wheel ออกมาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการได้เจอกันกับคนที่คุณเฝ้ารอหนนี้นะคะสมหวังแน่นอนพิมพ์ใต้คลิปได้เลยสมหวังแน่นอนนะคะ The World ออกมาคู่กับ Wheel of Fortune นะคะนั่นหมายความว่าโชคชะตาของคุณต่อให้นับจากนี้มันจะมีการผลัดใบเหมือนกับฤดูใบไม้ผลินะคะแต่มันจะต้องผลัดใบแปรเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่ดีเท่านั้น เผชิญเรื่องร้ายๆมามากแล้วมันไม่ควรจะมีอย่างนั้นอีกแล้วคุณควรจะได้เรียนรู้และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบหรือกับคนที่ โคตรจะไม่ได้สร้างสรรค์ในชีวิตก็เอาออกไปด้วยนะคะในวันนี้ถ้าคุณอยู่คนเดียวก็อย่าได้บอกว่าฉันอยู่คนเดียวฉันเหงาฉันโดดเดี่ยวหยุด คุณยังมีลมหายใจคุณยังมีงานคุณยังมีเงินกินคุณยังเจอ channel นี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะนะคะ คุณเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณความกล้าหาญในตัวคุณ กินอิ่มนอนหลับอย่างมีความสุขกับเพื่อนสนิทก็คือตัวคุณให้ได้เพราะนับจากนี้โชคชะตามันจะพลิกผันคุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าให้คุณจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงารอจนเขาจะมาเจอแล้วคุณถึงจะเรียกได้ว่ารู้สึกเต็มอิ่มเติมเต็มคุณให้อิ่มค่ะรู้สึกไม่มีความสุขในวันนี้ก็ทำให้มีความสุขเข้าไปอีกในหนทางที่ดีนะคะทำให้ฟินทำให้มีความสุขเข้าไปอีกเจอเรื่องร้ายใครทำร้ายคุณมาเท่าไหร่อย่าตบตีซ้ำเติมตัวเองให้ทำดีกับตัวเองคูณ2เท่า3เท่านะคะอย่าไปสนคำคนแล้วก็อย่าไปใส่ใจคนที่เขาพยายามขัดแข้งขัดขาหรือใช้คำพูดที่จะไม่ให้คุณสำเร็จแม้แต่ตัวคุณเองด้วยนะคุณจะต้องไม่สาปตัวคุณเองนะรับรองเลยว่าคุณจะได้สมหวังกับคนที่คุณเฝ้ารอนะคะระยะเวลาบอกไปแล้วบุคลิกลักษณะหน้าที่การงานบอกไปแล้วเรียบร้อยนะคะพักนี้เปิดคล้ายๆกันบ่อยหลายๆท่านครอบครัวเราน่าที่จะมีข่าวดีแล้วก็ได้แต่งงานในเร็วๆนี้แต่อย่างไรก็ดี Wheel of Fortune มันคือการที่ต้องเปลี่ยนที่แตกต่างออกไปด้วยก็เตรียมนะคุณอาจจะได้เรียกได้ว่า เป็น Mr. and Mrs. นะคะ แต่งงานกับต่างชาติ หรือถ้าเป็นคนไทยด้วยกัน เขาหรือเธอคนนี้น่าจะมีความต่าง แต่มันทำให้ชีวิตคุณสมดุลได้นะคะ ในความต่างของเขา เขาจะเข้ามา สอนในส่วนที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ เขาจะทำเป็นตัวอย่างให้คุณเห็น คุณเรียนรู้ว่ารักแท้มันคือแบบนี้นี่เอง แล้วก็ต่างฝ่ายต่างให้ซึ่งกันและกัน ความต่างจะไม่เข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ ถ้าหัวจิตหัวใจมันมั่นคงนะคะ แล้วก็รู้สึกอิ่มเต็มเวลาอยู่ด้วยกัน อันนี้สำคัญนะ อิ่มเต็มเวลาอยู่ด้วยกัน มันจะนานไปแค่ไหนมันจะไม่พร่อง ต่อให้มีเรื่องระหองระแหง มันก็จะฟันฝ่ากันไปได้ อยู่กันจนตลอดชีวิตนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ได้เจอนะคะ คนที่จะมาเป็นโลกทั้งใบที่ดีร่วมกัน ไม่ใช่เป็นโลกทั้งใบของคุณ คุณและเขาจะต้องเป็นโลกทั้งใบของกันและกันนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยากจะให้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ เตรียมพร้อมแหละออกเดทมีความสุข เพราะคุณเองก็รอเขามานานถูกไหม เตรียมออกเดท เตรียมมีความสุข เตรียมสบายใจ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องได้ ควรจะต้องมีนะคะ อย่าให้ใครมาสร้างวาทกรรมให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับความสุขนะคะ ด้วยหน้าตาของคุณ ด้วยฐานะของคุณ หรือด้วยอะไรก็ตาม อย่า นะ คุณสวยในแบบของคุณ คุณร่ำรวยมั่งมีตามคุณลักษณะชีวิตที่คุณทำที่คุณเป็น และคุณพยายามที่จะทำให้มันดีกว่านี้ นั่นก็เพียงพอแล้ว สำหรับคลิปนี้ผู้อ่านมองดูว่า มันค่อนข้างจะเคลียร์ ไม่มีอะไรคลาริฟายเลยนะ การ์ดทุกใบพลังงานบวกแบบ 100% เต็ม ขอให้รับไปเถอะค่ะ ผู้อ่านเนี่ยปกติถ้าเห็นอะไรที่มันมีนิดๆหน่อยก็จะต้องแซม อันนี้ไม่มีอะไรจะแซมเลยอะตัวเอง ให้อภัยนะคะ ให้อภัยอาจารย์ซันนะคะว่า 100% เต็มคลิปนี้ดีมากๆ ขอให้เกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนะคะ เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ